搞拍一把。 ที่นับถือนะคะช่วยวกวดเรื่องนะคะให้ัของความสุขสวัสดีความสำเร็จนะคะ

โกวินดาและพบกันกับความสุขและความสำเร็จนะคะดีใจที่ได้พ่อมาอยู่ใกล้ๆนะคะ,ะรบรรลัยมรจีนะคะขอความสุขและความสำเร็จจงปรากฏแก่ทุกๆคนนะคะมีความสุขมากๆค่ะสวัสดีค่ะ